สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการสัมภาษณ์พิเศษในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี สถาบันแสงธรรมของเราครับวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งครับบราเดอร์ดีมเป็นศิษย์ปัจจุบันของเรานี่เองนะครับผมเป็นสามเณรใหญ่จากสังฆมณฑลจันทบุรีแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าสำคัญมากที่สุดในตำแหน่งหนึ่งของวิทยาลัยแสงธรรมก็คือนายกสโมสรวิทยาลัยของเรานั่นเองครับบราเดอร์ดีม
ครับผม ครับผม
วันนี้เราขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับบราเดอร์ไพศาลเครือใหญ่ครับสวัสดีครับบราเดอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นธรรมเนียมของรายการเรานะครับที่เราจะต้องให้แขกรับเชิญของเราแนะนำตัวกันสักเล็กน้อยให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบราเดอร์ไพศาลเครือใหญ่ครับ เป็นนักศึกษาวิทยาลัยแสงธรรมชั้นปีที่สี่ครับ สังกัดสังฆมณฑลจันทบุรีครับ
อืมครับผมบราเดอร์อยู่ปีที่สี่แล้วใช่ไหม
ปีที่สี่แล้วครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่ได้เรียนไปในต้นนะครับว่า บราเดอร์ไพศาลเนี่ยมีหน้าที่ที่สำคัญหน้าที่หนึ่งนะครับคือนายกสโมสรเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดพูดถึงวิทยาลัยแสงธรรมแล้วบราเดอร์อยากจะพูดถึงอะไรครับอันดับแรก
ใช่ ครับผม
ก็เมื่อพูดถึง ที่วิทยาลัยแสงธรรมของเราเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็จะคิดถึงบรรดาอาจารย์ครับ อาจารย์แล้วก็บรรดาพระสงฆ์
ครับ
ที่เป็นผู้สอนอาจารย์ผู้สอนนะครับ
ครับ
แล้วก็บรรดาครูคำสอนที่ได้เรียนกับ บรรดาสามเณรที่เวลาที่ เรียนที่วิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับ
ครับผม
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็บรรดาพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับที่คอยให้บริการกับพวกเราในเรื่องของการบริการด้านการศึกษา
ครับผม
นะครับ
อืม ครับก็วิทยาลัยของเราก็เป็นวิทยาลัยเฉพาะทางนะครับเรามีการเรียนการสอนแล้วก็มีการกระบวนการอบรมที่เรียกได้ว่าไม่เหมือนกับที่อื่นครับคุณผู้ชม
อืม
ในกระบวนการเรียนในกระบวนการอบรมเนี่ยบราเดอร์มองสิ่งเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง มีผลต่อชีวิตเณรของเราอย่างไรบ้างครับ
อ๋อถ้าเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยผมคิดว่าที่วิทยาลัยของเราเนี่ย มีผลมากสำหรับเวลาที่เราจะจบไปเป็นผู้อภิบาลเนี่ยสำคัญมากๆครับเพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่ให้ความรู้เป็นที่หล่อเลี้ยงแล้วก็เป็นที่ฝึกหลายๆอย่างกับพวกเราในเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านความรู้นะครับการใช้ชีวิตเรื่องการศึกษาทั่วๆไปครับเรื่องการจัดการ
ครับผม
นะครับ
ครับผมก็คือเราได้เรียนรู้ในหลายๆเรื่องทั้งเรื่องวิชาการทั้งเรื่องของการฝึกฝนอบรมตัวเองด้วย
อืม ครับผม
อย่างที่หลายๆคนพูดนะครับว่าเราเรียนรู้ที่นี่เรียนรู้เพื่อชีวิตนั่นเองนะครับบราเดอร์ดิม
อืมเพราะฉะนั้นแล้วในโอกาสที่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับในประวัติศาสตร์ของพวกเรา
ครับ
นะครับชาวแสงธรรมทุกๆท่าน
อือฮึ ครับ
โอกาส ห้าสิบ ปีเฉลิมฉลองสถาบันแสงธรรมของเราเนื่องจากบราเดอร์นั้นเป็นนายกสโมสรด้วย
ครับผม
นะครับบราเดอร์อยากจะ พูดถึงความภาคภูมิใจที่มีต่อสถาบันแสงธรรมอย่างไรบ้างครับบราเดอร์
ครับ
ก็มีความภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน ในสถาบันแสงธรรม ห้าสิบ ปีเนี่ยนะครับ
อืมครับ
ก็ได้ มีการช่วยงาน ช่วยช่วยเหลือต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาลัยนะครับเรื่องของการเรียนช่วยงานอาจารย์หลายๆอย่างนะครับ
ครับผม
ในฐานะเป็นนายกสโมสรเนี่ยปีนี้มีงานอะไรเยอะแยะบ้างไหมครับ
ปีนี้ก็ถือว่ามีงานที่ เยอะพอสมควรครับมีงานที่เข้ามามากมายนะครับ เพราะว่าเราผ่านช่วงโควิดไปประมาณสองปีเนี่ยนะครับก็ปีนี้ก็กลับมาจัดงานเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราก็ได้ทำงานฝึกในเรื่องของการที่จะอยู่ในวิทยาลัยเนาะเป็นนักศึกษาคนหนึ่งนี่เองนะครับผม
ครับผม
เอาละครับในโอกาส ห้าสิบ ปีของ สถาบันแสงธรรมของเราเนี่ยอยากให้บราเดอร์ช่วยพูดอะไรทิ้งท้ายไว้สักเล็กน้อยอยากจะขอบคุณใครหรืออยากจะพูดถึงใครเชิญได้เลยนะฮะ
ก็อันดับแรกนะครับก็อยากขอบคุณพระเป็นเจ้านะครับสำหรับที่
อืม
เป็นแผนการของพระองค์นะครับที่ทำให้เรามีทุกวันนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
สถาบันแสงธรรมของเรา
อืม
ครบห้าสิบปีเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็อยากขอบคุณบรรดาพระสังฆราชพระสงฆ์นะครับที่ ได้วางรากฐาน ให้กับพวกเราไว้นะครับ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้นะครับทำให้พวกเราเนี่ยได้รับ หลายๆอย่างจากสถาบันแสงธรรมห้าสิบปีนะครับ
ครับผม
ก็ ขอบคุณบรรดาซิสเตอร์นะครับบรรดาคณาจารย์เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่
อืม ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมที่ทำให้สถาบันแสงธรรมของเรามีถึงทุกวันนี้นะครับ
แล้วก็คงจะต้องขอบคุณทุกท่านที่ภาวนาให้เราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม
ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เราได้ ฟังจากบราเดอร์ไพศาลนะครับนายกสโมสรวิทยาลัยแสงธรรมของเรานะครับยังไงเราก็คงจะต้องฝากวิทยาลัยของเราสถาบันของเรารวมถึงสามเณรทุกๆคนที่นี่ไว้ในคำภาวนาของพี่น้องต่อไปด้วยนะครับผม และขอเชิญชวนทุกท่านนะครับจะได้มาร่วมงานโอกาสเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีสถาบันแสงธรรมรวมถึงงานบวชสังฆานุกรและพิธีแต่งตั้งต่างๆในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะครับวันนี้เราคงจะต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ